insightPODCAST เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insightPODCAST สรุปข่าวประจำวัน พี่โทนี่ ทักษิณ โชว์สับขาหลอก หลอกกองเชียร์ให้ฝันค้าง กระตุกเรตติ้งกันทุกสัปดาห์ ผ่านคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์กับตอนล่าสุด การเมืองไทยวิปโยค การเมืองโลกวิปริต ที่โทนี่ วูดซัม ทักษิณชินวัตร อดีตนายก ฉายโชว์วิสัยทัศน์อดีตผู้นำที่ได้ชื่อว่ามี vision มากที่สุดคนหนึ่ง ในบรรดาผู้นำไทยที่เคยมีมา โดยเฉพาะกับประเด็นที่ยังความปลาบปลื้มใจไม่หายของรัฐบาลหลังบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีขนคณะชุดใหญ่ไปเยือนซาอุดีอาระเบีย สิ่งที่รัฐบาลพยายามประโคมต่อยอดผลงานก็คือการผลักดันแรงงานไทยไปทำงานที่ซาอุ ขณะที่พี่โทนี่มีมุมมองต่างไปว่าไม่อยากให้มุ่งคิดแต่จะส่งแรงงานไปซาอุ เพราะหากบ้านเมืองดี เศรษฐกิจดี คงไม่มีใครอยากจากบ้านเมือง ยกเว้นคนที่มีความรู้สูง ทุกวันนี้เราซื้อน้ำมันจากซาอุต่อวันไม่น้อยกว่า 300,000 บาร์เรล หรือตกวันละ 700 ล้านบาท ซาอุมีเงินมหาศาล ต้องดีลเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่บ้านเรา พยายามเจรจาชักชวนเข้ามาลงทุน เรามี EEC คือโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอยู่แล้ว ไม่ใช่คิดแต่เอาแรงงานราคาถูกไปขาย เจรจาต่อรองดีๆให้เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ประเคนให้เขาทุกอย่าง ก็จะได้การลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา ดีกว่าเอาแรงงานไปให้เขา หากเป็นแรงงานชำนาญพิเศษไปทำงานได้ส่วนแบ่งจากหุ้น ได้เงินเดือนแพงๆ อันนั้นส่งเสริมให้ไปเลย เรื่องเหล่านี้ทางรัฐบาลก็คงคิดอยู่หรือไม่ เพียงแต่ยังไม่พูด เพราะมุ่งจะเปิดตลาดแรงงานเป็นหลัก เลยกลายเป็นเวทีให้พี่โทนี่ได้โชว์ vision เบิลบลัฟลุงตู่ไปอีกดอก จากปัจจัยเหล่านี้ทำให้รัฐบาลจะอยู่ได้อีกไม่นานและอยู่ลำบาก ถึงพลเอกประยุทธ์จะมีความตั้งใจดี แต่โลกเปลี่ยนเร็วมาก อาจตามไม่ทันเพราะยังคิดแบบเดิมๆ ความที่ไม่ได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริง จึงไม่มีใจรักที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงใจ แค่เอานักเลือกตั้งมารวมกันเป็นพรรคทหาร ไม่มีอุดมการณ์ มีแต่ความสามารถในการยิง ยิงแม่น ลูกกระสุนเยอะ มาประกอบกำลังพลกันเป็นพรรคทหารพร้อมวิเคราะห์ว่าหลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าขน 18 สสออกไปอยู่พรรคเศรษฐกิจใหม่ เชื่อว่าคนที่ยังอยู่เมื่อจบรายการรวมการเฉพาะกิจจะมีการแยกตัวออกไปด้วยกติกาบัตร2ใบที่จะเกิดขึ้นทำให้การเมืองกลับเข้มแข็งต้องทำตามที่รับปากสัญญากับประชาชนเอาไว้ พูดง่ายๆคือนักการเมืองต้องอยู่อีกนานทำให้หน้าหนายังไงก็หนาไม่พออยู่ไม่ได้ถ้าฝืนความรู้สึกประชาชน ที่น่าสนใจกับคำถามถึงประโยคทองของธรรมนัสที่ว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร ทักษิณพูดชัดว่าผมกับประยุทธ์ไม่ใช่ศัตรูกัน คุณประยุทธ์เป็นเตรียมทหารรุ่นน้อง ตอนที่ผมเป็นนายกผมเป็นคนเซ็นรับสนองพระบรมราชโองการให้เขาเป็นนายพล แต่การเมืองมีการแข่งขันลูบคมกันเป็นเรื่องธรรมดาของการเมือง แต่ไม่ใช่ศัตรู ถ้าถามตอนนี้ผมก็ไม่ใช่ศัตรูของประยุทธ์และธรรมนัส เขาก็เป็นรุ่นน้อง รุ่นน้องเยอะเลย แล้วก็เคยอยู่เพื่อไทยด้วย เป็นคนเหนือด้วย ก็รู้จักกันดีแปลรหัสมอสของโทนี่ได้ว่าส่งสัญญาณสงบศึกขั้วอำมาตย์ใหม่ที่แล้วก็แล้วไปมาเริ่มต้นกันใหม่หลอกกองเชียร์ให้ฝันค้าง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อนาคตประยุทธ์ จันทร์โอชาในกำมือประวิตร วงษ์สุวรรณเหตุปัจจัยอะไรที่เป็นพื้นฐานทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายืนกระต่ายขาเดียวจะยังไม่ยุบสภาแม้จะเผชิญกับสถานการณ์สภาล่มต่อเนื่องมาแล้ว 16 ครั้ง ปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยหลักก็คือยังมั่นใจในการสนับสนุนจากพลเอกประวิตรอีกปัจจัยรองแต่ก็ยังสำคัญอยู่ไม่น้อยก็คือยังมั่นใจในการสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนา เหตุผลที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณดำรงอยู่ในฐานะเป็นปัจจัยหลักทรงความสำคัญอย่างสูงไม่เพียงเพราะพลเอกประวิตรคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ควรมองข้ามคือในที่สุดแล้วร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยังให้ความเคารพและขึ้นต่อพลเอกประวิตรตราบใดที่ร้อยเอกธรรมนัสยังจับทิศทางการเมืองของพลเอกประวิตรอยู่จังหวะก้าวและการตัดสินใจของพลเอกประวิตรจึงสำคัญและมีผลสะเทือนมีความไม่พอใจจากร้อยเอกธรรมนัสเกิดขึ้นและดำรงอยู่แน่นอนตั้งแต่สถานการณ์เดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมาความไม่พอใจโดยตรงไปยังพลเอกประยุทธ์ การต่อสู้ในลักษณะบทเคี่ยวและประลองกำลังทางการเมืองระหว่างพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัสมีอยู่ตลอด2รายทางแม้กระทั่งเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ในที่ประชุมสภากระนั้นการต่อสู้นี้ก็เป็นเพียงการสำแดงให้เห็นพลานุภาพที่มีอยู่เพื่อให้พลเอกประยุทธ์รับรู้และตระหนักในบทบาทและความหมาย การประลองพลังอย่างที่เห็นนี้สามารถเขย่าสถานะของพลเอกประยุทธ์ได้แต่ยังไม่ถึงขั้นแตกหักทำลายล้างสภาพการทางการเมืองขณะนี้จึงไม่เพียงแต่อยู่ในสายตาพลเอกประยุทธ์แต่ย่อมไม่รอดพ้นไปจากสายตาของภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาและแน่นอนพลเอกประวิตรก็สำเนียกตระหนัก เวลาที่เหลืออีก1ปีเศษกว่าจะถึงเดือนมีนาคม 2566 จึงเป็นเวลาแห่งการประลองกำลังแห่งการทดสอบและต่อรองทางการเมืองที่สำคัญก็คือความอดทนของพลเอกประวิตรขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน งานนี้มีเสียว ธีรัจชัย ถอนตัว หวั่นครหาก้าวไกล ลงชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ปมสอบสุชัชวี เผย ข้อมูลเพียบ ธีรัจชัย ถอนตัวไม่ร่วมนั่งกมธ.ปปช.สางปมทรัพย์สิน สุชัชวี หวั่นครหาผลประโยชน์ทับซ้อน เหตุก้าวไกล ลงชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ชี้พบข้อมูลเพิ่ม ใช้บริษัทคนใกล้ชิด รับงาน 5-6 โครงการ สมัยนั่งอธิการบดีสจล.กังขา สมบัติพ่อแม่เป็นครูอาชีวะ แต่ยกที่ดิน คอนโดและบ้านเช่า มูลค่า 60 ล้าน ให้ดร.เอ ยัน ตรวจสอบตรงไปตรงมา ไร้การเมืองที่รัฐสภา นายธีรัจชัยพันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษก คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร กมธ.ปปช.แถลงผลการประชุมกมธ.ปปช.เพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียน กรณีนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ หรือดร.เอ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า สจล.ซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์มีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่และร่ำรวยผิดปกติว่านายธีรัจชัยกล่าวว่าการประชุมกมธ.ไม่ได้มีคนใดคนหนึ่งสอบข้อเท็จจริงแต่มีสสทุกพรรคทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลร่วมกันดำเนินการเช่นพรรคประชาธิปัตย์ก็มีนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อในฐานะกมธ.ปปช.อยู่ร่วมประชุมด้วยตนเชื่อว่ากระบวนการมีความโปร่งใสตรวจสอบได้สำหรับประเด็นหารือมีเรื่องหน้าที่ของอธิการบดีสจล.มีอะไรบ้างทำงานเต็มเวลาหรือไม่รับงานอย่างอื่นได้หรือไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นได้หรือไม่และอธิการบดีมีรายได้เท่าใดมีค่าตอบแทนอะไรบ้างซึ่งได้รับคำตอบว่าไม่สามารถไปทำงานอื่นได้นอกจากอธิการบดีในเวลาราชการและไม่ได้เบี้ยประชุมในการประชุมอธิการบดีแต่หากไปประชุมที่อื่นจะได้รับเบี้ยประชุมจากข้อมูลที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาระบุว่าเบี้ยประชุมและโบนัสได้รับในปี 2563 จำนวน 5,500,000 บาทอีกทั้งเงินเดือนประมาณ 1,400,000 บาทมาจากไหนอย่างไรและในส่วนของค่าที่ปรึกษาวิชาชีพวิศวกรรม 3,500,000 บาทเมื่อเป็นอธิการบดีแล้วยังได้อยู่หรือไม่แต่รักษาการอธิการบดีที่เชิญตอบมาว่าไม่ได้และขอกลับไปนำเอกสารมาชี้แจงภายใน 15 วัน นายธีรัจชัยกล่าวอีกว่านอกจากนี้ระหว่างปี 58 ถึงปี 64 ที่นายสุชัชวีดำรงตำแหน่งมีการก่อสร้าง 5-6 โครงการในสจล.
ซึ่งมีข่าวระบุว่ามีบริษัทหนึ่งสงสัยว่าจะมีหุ้นส่วนเป็นคนใกล้ชิดของนายสุชัชวีและนายสุชัชวีอาจเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทดังกล่าวด้วยนั้นมารับงานนี้หรือไม่ซึ่งกมธ.จะเรียกมาตรวจสอบต่อไปว่าจริงหรือไม่อีกทั้งในปี 59 ถึง 60 ยังมีโครงการของวชิระพยาบาลได้มีการว่าจ้างให้สจล.ทำ TOR ควบคุมงานตรวจสอบการก่อสร้างอาคารใหม่มีการจ้างบริษัทดังกล่าวมารับงานด้วยหรือไม่ รวมถึงในส่วนของการทำงานร่วมกับกรุงเทพในการออกแบบสวนสัตว์คลอง 6 ปทุมธานีสจล.ได้เป็นที่ปรึกษามูลค่า 160 ล้านบาทในปี 63-64 โครงการออกแบบพัฒนาทางเดินทางเท้าริมแม่น้ำเจ้าพระยามูลค่า 100 ล้านบาทโครงการจากกระทรวงศึกษาธิการของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชมูลค่า 50 ล้านบาทช่วงปี 2563 ด้วยกมธ.ปปช.ยืนยันว่าเราดำเนินการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาและไม่มีธงตั้งว่าจะให้มีความผิดส่วนกรณีที่มีข้อสงสัยในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำไมจึงนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณานั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์รับเรื่องนี้มาและผู้ที่ร้องเรียนได้มาพูดคุยโดยตรงจากนั้นผมได้รับเรื่องนี้มาตรวจสอบต่ออย่างตรงไปตรงมาซึ่งมีข้อสังเกตว่าพรรคก้าวไกลก็ส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพด้วยเช่นกันอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่นั้นฉะนั้นในสัปดาห์ที่มีการประชุมกมธ.ผมจะเสนอขอให้เปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เพื่อให้กระบวนการตรวจสอบโปร่งใสที่สุดส่วนข้อร้องเรียนที่ระบุว่าบิดามารดาเป็นครูระดับวิทยาลัยเทคนิคอาชีวะมีฐานะระดับปานกลางสิ่งที่เราตรวจสอบได้คือมีการยกที่ดินคอนโดและตึกแถวให้กับนายสุชัชวีประมาณ60กว่าล้านบาทซึ่งก็ต้องตั้งข้อสังเกตต่อไป เมื่อถามว่าประธานกมธ.ได้เน้นย้ำว่าให้พิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษหรือไม่นายธีรัจชัยกล่าวว่าไม่มีการเน้นย้ำอะไรแต่ให้ดำเนินการตรวจสอบไปตามปกติ เมื่อถามว่ามีการเสนอว่าเรื่องนี้ควรให้กรรมการปปช.เป็นผู้ตรวจสอบจะเหมาะสมกว่านายธีรัจชัยกล่าวว่าตนไม่ทราบควรไปถามประธานกมธ.จะดีกว่าเพราะเป็นคนมอบหมายมาซึ่งต้องตรวจสอบในมาตรฐานเดียวกันกับเรื่องอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ วิสารเพื่อไทยฟาดประยุทธ์ดิ้นเฮือกสุดท้ายยื้ออำนาจต่ออัดอคติไม่รับฟังคำแนะนำสสเชียงรายเพื่อไทยเชื่อบิ๊กตู่ดิ้นเฮือกสุดท้ายเพื่อยื้ออำนาจต่อไปอัดรัฐบาลอคติไม่รับฟังคำแนะนำไม่คิดแก้ปัญหาให้ประชาชนนายวิสารเตชะธีราวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าการอภิปรายมาตรา 152 ที่จะถึงนี้พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านมีความพร้อมในทุกด้านทั้งข้อมูลข้อเท็จจริงในหลายเรื่องซึ่งเป็นประโยชน์มากหากรัฐบาลรับฟังและนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อประโยชน์ประชาชนแต่น่าเสียดายที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ให้ความสำคัญและไม่ใส่ใจที่จะรับฟังคำแนะนำของพรรคร่วมฝ่ายค้านครั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านจะอภิปรายไปที่ต้นตอของปัญหาและมุ่งอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลที่จะต้องรับรู้ทุกเรื่องแม้จะมีรัฐมนตรีที่รับผิดชอบแต่คนเป็นหัวหน้ารัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เมื่อประเทศมีปัญหายิ่งต้องรับผิดชอบมากขึ้น นายวิสารกล่าวด้วยว่าวิกฤตประเทศที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์ทุกปัญหาส่งผลกระทบกับประชาชนโดยตรงทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องน้ำมันแพงหมูแพงแม้แต่ไข่ไก่ยุคนี้ยังราคาสูงถึงฟองละ4 บาทประชาชนจะอยู่อย่างไรพลเอกประยุทธ์มีความสุขกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบนความทุกข์ของประชาชนทั้งประเทศถึงเวลานี้คือการดิ้นเฮือกสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมารัฐบาลบริหารประเทศบนความมีอคติไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นปัญหาที่ตามมาคือแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนอกจากนี้ช่วงสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คิดที่จะยื้ออำนาจให้นานที่สุดแต่จากวิกฤตที่เกิดขึ้นเชื่อว่ารัฐบาลใกล้ล่มแล้วเพราะปัญหารุมเร้าทั้งปัญหาความแตกแยกของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคกำลังคิดถึงการเอาชนะในสนามเลือกตั้งมากกว่าการแก้ปัญหาให้ประชาชนพลเอกประยุทธ์ยังคงมุ่งเน้นในการบริหารการเมืองยึดติดอำนาจบนความเดือดร้อนของประชาชนหมดเวลาของรัฐบาลแล้วจะรั้งอำนาจเพื่อสร้างปัญหาต่อไปทำไมปัญหาของประเทศเวลานี้ยุบสภาหรือพลเอกประยุทธ์ลาออกคือทางออกจากวิกฤตประเทศนายวิสารกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today โดนแล้ว ศิธาเย้ยประยุทธ์อยู่ 8 ปี คนจนใกล้แตะ 20 ล้านคน ถ้าต่ออีก 4 ปี คงจนกันทั้งประเทศ สงสัยบริหารกันยังไง ยิ่งแจกยิ่งจน นาวาตรี ศิธา ทิวารี ผู้อำนวยการคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรคไทยสร้างไทย ตั้งคำถามถึงรัฐบาล กรณีที่ตั้งเป้าจำนวนผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่เคยวางกรอบไว้ในช่วงแรกเพียง 10-12 ล้านคน ก่อนจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 13.4 ล้านคนในปี 2564 และล่าสุดปี 2565 ได้วางกรอบจะให้สิทธิ์บัตรคนจนไว้ถึง 20 ล้านคน ซึ่งเป็นจำนวนเกือบ1ใน3ของคนไทยทั้งประเทศ ไม่รู้ว่ารัฐบาลใช้ตรรกะอะไรในการวางกรอบตัวเลขคนจนไว้ขนาดนี้ เพราะภายใต้หลักเกณฑ์ใหม่ที่กำหนดไว้ว่าหากจนไม่จริงจะหมดสิทธิ์เข้าโครงการ แต่แทนที่จำนวนตัวเลขคนจนจะลดลง รัฐบาลกลับตั้งเป้าให้ตัวเลขคนจนสูงขึ้นไปอีก หมายความว่าอย่างไร ที่ผ่านมาไม่ได้นำรายได้ครอบครัวมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณา เพราะต้องการแจกเยอะไว้ก่อน ใครลงทะเบียนก็ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ แต่ตอนนี้เอารายได้ครอบครัวมาเป็นเกณฑ์แล้ว แต่ทำไมตัวเลขยังสูง แสดงว่าตอนนี้มีคนไทยจนจริงๆเกือบ1ใน3ของประเทศแล้ว ใช่หรือไม่ หรือต้องการทำเพื่อหวังผลทางการเมืองกันแน่ นาวาตรีศิธากล่าวต่อว่าหากพิจารณาตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาไทยมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำที่สุดในอาเซียนอีกทั้งอัตราการว่างงานของไทยเพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยละ 2.25 อัตราการว่างงานของผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 3.63 สะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ที่จบมหาวิทยาลัยต้องตกงานมากขึ้นรวมถึงผู้ว่างงานชั่วคราวที่ไม่รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นเป็น 780,000 คนซึ่งเป็นตัวเลขที่น่ากังวลอย่างยิ่งแต่แทนที่รัฐบาลจะมุ่งเป้าที่การแก้ไขเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงใช้เงินกู้มาสร้างงานให้คนไทยมีรายได้ด้วยตนเองแต่เลือกกลืนน้ำลายด้วยการทำโครงการประชานิยมทั้งที่ตอนแรกพลเอกประยุทธ์เองก็แสดงความรังเกียจแต่ตอนนี้กลับทำยิ่งกว่าคือแจกตรงชาวบ้านไม่ได้ผ่านการตั้งกองทุนหมู่บ้านเหมือนรัฐบาลท่านทักษิณพลเอกประยุทธ์อยู่มา8ปีคนจนใกล้จะแตะ20ล้านคนแล้วถ้าอยู่ต่ออีก4ปีคนไทยคงได้จนกันหมดทั้งประเทศจึงสงสัยว่าบริหารยังไงยิ่งแจกยิ่งจนยิ่งอยู่ยาวเศรษฐกิจยิ่งย่ำแย่นาวาตรีศิธากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ ไร้ปัญญาอย่าขวางรัฐบาลประยุทธ์ลากอำนาจทั้งที่เสื่อมถึงขีดต่ำสุดสภาวะของรัฐบาลชุดนี้ยังลูกผีลูกคนใกล้เคียงจะเป็นรัฐล้มเหลวเข้าไปทุกทีความเชื่อมั่นตกต่ำถึงขีดสุดกระแสความนิยมรูดทาราชเพียงแต่ขับเคลื่อนงานได้โดยรัฐราชการที่ต้องกระเตงกันต่อไป สะท้อนได้จากศึกเลือกตั้งซ่อม3สนามที่ผ่านมาพลังประชารัฐแพ้คราวรูดโดยเฉพาะสนามเมืองกรุงที่โดนคนกรุงเทพโหวตสั่งสอนเป็นการสั่งสอนไปที่ตัวผู้สมัครไปที่พรรคไปถึงรัฐบาลที่มั่นหน้าหลงติดอยู่กับกระแสนิยมที่ปั้นแต่งขึ้นมาเป็นเสียงสะท้อนผ่านนิด้าโพลที่สำรวจความคิดเห็นประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทำไมพรรคเพื่อไทยชนะพรรคพลังประชารัฐอย่างขาดลอยในการเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กรุงเทพมหานคร หลักสี่จตุจักร พบว่า 30.21% มองว่าฐานเดิมของเพื่อไทยดีกว่าพลังประชารัฐ ใกล้เคียงกัน 30.14% บอกว่าเป็นสัญญาณว่าประชาชนไม่พอใจการทำงานของรัฐบาล 25.45% ชี้ว่าตัวผู้สมัครเพื่อไทย popular กว่าของพลังประชารัฐ 24.70% ชี้เป็นการส่งสัญญาณว่าประชาชนไม่พอใจการทำงานของพลังประชารัฐ 15.03% ไม่พอใจการทำงานของอดีตสส.สิระเจนจาคะ 14.05% ไม่พอใจการทำงานของนายกประยุทธ์จันทร์โอชา และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าสภาวะการของรัฐบาลเข้าสู่ช่วงถดถอยเสื่อมทรุดอย่างชัดเจน ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องยอมคายอำนาจแบะท่าให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ ตามมาด้วยกกต.รีบประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งทั้ง 400 เขต ส่งสัญญาณพร้อมรับศึกเลือกตั้งใหญ่ที่ไม่รู้จะมีหรือไม่ขณะที่การขับเคลื่อนงานด้านนิติบัญญัติตกอยู่ในวงจรอุบาทสภาพสภาอับปาง 3 วันดี 4 วันไข้ ล่มกันแทบทุกสัปดาห์ ไม่สามารถขับเคลื่อนงานที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนได้ ทั้งการออกกฎหมายเอื้ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน อย่างล่าสุดร่างพรบภาษีสรรพสามิตที่ก้าวไกลเท่าพิภพลิ้มจิตรกรพยายามผลักดันออกมาเพื่อเปิดช่องให้วิสาหกิจชุมชนประชาชนและเกษตรกรมีช่องทางสร้างรายได้จากการแปรรูปพืชผลการเกษตรและยังช่วยให้รัฐบาลจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นสุดท้ายก็ต้องค้างเติ่งไว้ยังมีร่างกฎหมายกระทู้ถามแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนค้างวาระสะสมอยู่มากขณะกำลังเขียนต้นฉบับมีวาระกระทู้ถามสดของพัฒนาสัพพโสสสสกลนครเพื่อไทยตั้งถามบิ๊กป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยเกี่ยวกับปัญหาการสอบคัดเลือกพนักงานท้องถิ่นที่มีเรื่องร้องเรียนเช้าโชว์กันปรากฏว่ารัฐมนตรีมหาดไทยโยนให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาชี้แจงแทนรัฐมนตรีช่วยก็ไม่ว่างอีกทำให้กระทู้ตกไป ขณะสุชาติตันเจริญรองประธานสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมยังทนไม่ไหวถึงขั้นฝากรัฐมนตรีช่วยคมนาคมให้ช่วยไปบอกนายกสอนมวยรัฐมนตรีด้วยในฐานะรัฐมนตรีเก่าจะมอบใคร ให้มอบคนที่ว่างมาตอบจะได้ไม่เสียเวลาสภาเสียโอกาสเสียผลประโยชน์ของชาติเป็นความเสื่อมถึงขีดต่ำสุดของขั้วอำนาจชุดนี้ไม่มีปัญญาจะบริหารงานแก้ไขให้ชาวบ้านแต่ยังลากถูลู่ถูกังอำนาจต่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ ซวยสองเด้งปปช.จ่อตรวจสอบข้อร้องเรียนดร.เอ สุชัชวีร่ำรวยผิดปกติปปช.กำลังดูข้อมูลปมดร.เอ ร่ำรวยผิดปกติยันเรื่องไหนอยู่ในความสนใจประชาชนจะเข้าไปดูนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกมธ.ปปช.ตรวจสอบความร่ำรวยผิดปกติของนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์ทางปปช.จะตรวจสอบกรณีความร่ำรวยผิดปกติคู่ขนานไปกับกมธ.ปปช.หรือไม่ว่าประเด็นดังกล่าวปปช.เข้าไปตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเวลามีประเด็นใดที่อยู่ในความสนใจประชาชนหรือมีหน่วยงานใดเจาะข้อมูลเรื่องใดปปช.ต้องเข้าไปดูข้อมูลเรื่องการร่ำรวยผิดปกติเป็นหน้าที่โดยตรงของปปช.อยู่แล้วเรื่องนี้ปปช.ฟังข่าวอยู่ตลอดเมื่อตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้วหากพบว่ามีมูลจะดำเนินการขยายผลต่อไป ส่วนกรณีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของนายสุชัชวีระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสจล.ที่มีการร้องเรียนต่อกมธ.ปปช.ประเด็นเอื้อประโยชน์ให้บริษัทที่มีความใกล้ชิดกับนายสุชัชวีได้รับงานนั้นปปช.กำลังรับฟังข้อมูลเรื่องนี้อยู่กำลังรอดูข้อมูลความชัดเจนถ้ามีความชัดเจนก็พร้อมเข้าไปตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า จบสรุปข่าวประจำวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่ค่ะ